กลับมาเรื่องฟุตบอลกันสักหน่อยฟุตบอลโลกนะคะก็เราเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าฟุตบอลโลกในครั้งต่อไปเนี่ยนะก็จะเป็นสหรัฐแคนาดาเม็กซิโกถูกไหม 2026 2030เนี่ยสเปนโปรตุเกสโมร็อกโกจริงๆตอน
ฟุตบอลโลก ใช่2026 อืม ใช่
2030เนี่ยซาอุดิอาระเบียบอกว่าผมจะสู้ด้วย
เออเออ
แต่ว่าสุดท้ายเขาถอนตัวก่อน
อืม
แล้วเขาก็เลยมาเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในปี 2034แทน
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้น่าจะ ได้เป็นเจ้าภาพในปี 2034 นั่นแหละเพราะว่าคู่แข่ง
ก็ อืม
นั่นก็คือออสเตรเลียที่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะขอสู้ด้วยถอนตัว 1 วันก่อนเส้นตายที่ฟีฟ่ากำหนดเอาไว้ก็คือ 31 ตุลาคมใครอยากจะเป็นเจ้าภาพต้องบอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะไป
อืม อืม
ดูกันอีกทีว่าจะเลือกใครแต่ปรากฏว่านะตอนนี้
อืม
ไม่มีใครแย่งซาอุดิอาระเบียในการขอบิดเป็นเจ้าภาพในปี
อืม
2034 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นทางการ
อืม อืม
ว่าซาอุดิอาระเบียจะได้เป็นเจ้าภาพจากฟุตบอลโลกตามที่เขาวางแผนเอาไว้จริงๆแม้ว่ามันจะเลทจากเดิม
อืม
ไป 4 ปีนะคะ
อ่า
ทีนี้ก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางฟีฟ่าเขาออกมาประกาศนะว่าในปี 2034 เนี่ย ชาติที่จะได้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยจะเป็นชาติที่อยู่ในเอเชียและโอเชียเนีย
อืมมีแค่นี้
มีแค่นี้เพราะว่ายุโรปไปแล้วสหรัฐอเมริกาไปแล้วแอฟริกาอะไรมันได้ไปเป็นเจ้าภาพกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะ
ตีกรอบให้แค่นี้อืม อืมอืม
แบ่งโควต้ากลับมาให้ชาติในเอเชียโอเชียเนียสักหน่อยซึ่งจริงๆอ่ะออสเตรเลียเขาก็อยู่แต่เขาถอนตัวไปก่อน
อืม
โดยเหตุผลที่ออสเตรเลียเขาขอถอนตัวไปเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ย หนึ่งแหละอาจจะไปสู้เสียงสนับสนุนขอ
ซาอุ
งซาอุไม่ได้นะคะเพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ที่มีเชคซัลมานบินอิบราฮิมอัลคาลิฟาเป็นประธานแล้วนอกจากนี้ออสเตรเลียเองเขาก็บอกว่าเหตุผลอีกหนึ่งอย่างเนี่ยคือ1เขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงเอเชียนคัพปี 2026และ
ครับ
อืม
ปี 2029 เนี่ยก็เป็น เจ้าภาพจัดการแข่งขันคลับเวิลด์คัพด้วย
อืม
นอกจากนี้เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมที่บริสเบนในปี 2032 ด้วย
อืมอืม
อืม
ก็ขอไปโฟกัสกับ3ทัวร์นาเมนต์ที่ confirm แล้วเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่ได้เป็นเจ้าภาพ
อืม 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 ก็จริงๆถ้าตามวงล้อของมันน่ะมันถ้าออสเตรเลีย ลงแข่งนะเขาก็มีสิทธิ์ได้แหละเพียงแต่ว่าเขาคงไม่อยาก คือแหมซาอุคือมันก็คล้ายๆการตอนกาตาร์มาเนี่ย
ค่ะ
อืม
โอ้เขามีกำลังสูงนะครับก็ ออสเตรเลียอาจจะขยับไปอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ไปเป็น2003 30อะไรเท่าไหร่นะ2038แทน
แต่ 2038 เขาจะให้เป็นเอเชียโอเชียเนีย2ปีติดหรอ
เออ
ไม่
ก็ไม่น่าหรอก
โอ้แต่มันเป็นเอเชียโอเชียเนียใช่มันถือว่านับ
ก็อาจจะต้องขยับไปอีก
อืม
ใช่
อาจจะ2038 2042
ออสเตรเลียก็ต้องสู้ในเชิงว่าเอ้ยผมไม่ใช่เอเชียสักทีเดียว
ไม่แน่นะ
ผมโอเชียเนียก็ฮะ
อาจจะทำเรื่องย้ายกลับไปโอเชียเนียก็ได้เ
เหรอตอน
อืม
พราะไปไปมาๆตอนนี้ผมมองว่าโซนโอเชียเนียเนี่ยคัดบอลโลกมันน่าจะง่ายกว่าเอเชียแล้วล่ะ
นั้นน่ะเหรอ ก็มันมีหนึ่งที่
อ่า
เออ
หนึ่งที่ครึ่งมั้ง
อ่าอ่า
ใช่
เออก็คือถ้าหนึ่งเนี่ยแหมมันก็ไม่น่าจะพลาด
อ่าอ่า
ไม่น่าจะพลาดแหละ
ใช่ไหม แต่ถ้าพี่เป็นออสเตรเลียนะ ก็อยู่เอเชียไปนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นแปดที่ไง
อืม
แปดที่ออสเตรเลียก็คงหนึ่งในแปดได้นะแต่ว่าไอ้
ใช่
แต่ถ้าไปที่เดิมอ่ะโอเชียเนีย
ที่เดียวของโอเชียเนี่ย เอาเกิดจับพลัดจับผลูมันบอลเจอนิวซีแลนด์เกิดนิวซีแลนด์ผีเข้าขึ้นมา
คือพูดง่ายๆ คือพูดง่ายๆในโซนนั้นเนี่ยมันก็มีแค่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ที่แย่งกัน
เออใช่
ค่ะ
เป็นใหญ่
ใช่
นะฮะพวกฟิจิอะไรก็สู้ไม่ได้หรอกถูกไหม
ใช่ใช่
นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ฟุตบอลโลกในครั้งดังกล่าวเนี่ยมันน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่การต่อสู้แยกขับเคี่ยวแย่งกันเป็นเจ้าภาพเนี่ยมัน
ไม่มีคู่แข่งนะ
เออมันง่ายกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมา
ปกติต้องมีคู่แข่ง
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดว่าฟุตบอลโลกจัดที่ซาอุดิอาระเบียจริงๆอะเรื่องอากาศเนี่ย
ใช่
อืม
มันจะแข่งกันกลางปีได้หรือเปล่าหรือว่าจะแข่งปลายปีเหมือนตอนที่กาตาร์
ก็เป็นไปได้ คือจริงๆฟุตบอลโลกปลายปีที่กาตาร์เนี่ยมันก็ดีคุณภาพฟุตบอลมันสูงมากนะ
อืม
อืม
เพราะว่านักฟุตบอลมัน ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลน่ะ
ครับ
ความฟิตคือร่างกายมันยังไม่ burnout คือมันเครื่องมันยังร้อนอยู่
แต่มันก็จะส่งผลหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้ส่งผลกับทีมชาติคือเราในฐานะคนดูอาจจะดูสนุกเพราะเครื่องมันกำลังร้อนใช่ไหมแต่ว่าอาจจะส่งผลกับสโมสรกับนักเตะเองอะถ้าสังเกตว่าหลังจากที่แข่งขันทัวร์นาเมนต์ทั้งฟุตบอลโลกที่มันมาขั้นกลางแล้วก็ฟุตบอลลีกก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะ
อืม
อืมแล้วก็ในปี 2034 เนี่ยนะฮะ ซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องมาดูกันดีๆว่าถ้าหากว่า จะเลื่อนไปจัดในช่วงปลายปีมันจะใกล้กับเอเชียนเกมหรือเปล่าเพราะเอเชียนเกมที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับเขากำหนดให้จัดในระหว่างวันที่
อืม
29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 14 ธันวาคม
อ้าว
เออมันชนกันนะฮะถ้าหากว่าไปจัดในช่วงปลายปีในฟุตบอลโลกในครั้งนั้นเนี่ย
ก็ทับซ้อนเลยนะ ค่ะ
หรือจะไปจัดในช่วงปลายปีและขยับเอเชียนเกมมาแข่งก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
พี่ว่ามันคงไม่มีปัญหาหรอกหมายถึงว่า เวลาจัดสรรเนี่ยมันก็ขยับได้คือถ้าเกิดว่าเขาล็อกเวลาเอเชียนเกมเขาก็อาจจะเลื่อนฟุตบอลโลกมาอีกสักหน่อยหรือว่าจะจัดซ้อนกันก็แล้วแต่เขาเขาคงหาทางจัดได้แหละมั้ง
แต่ อืม แต่ผมเชื่อนะถ้าหากว่ามันหาทางออกไม่ได้ต้องเตะในช่วงกลางปีและอากาศมันร้อนจริงๆเนี่ย
เขาจะติดแอร์
เขาสามารถเนรมิตสนามฟุตบอลที่ติดแอร์มาได้เพื่อแก้ปัญหานี้
ใช่ อืมอืมจริง
<laughs> เขาทำได้แบบง่ายๆด้วย
ก็ต้องดูเพราะ ตอนนี้ยังไม่มีเรื่อง
เพราะบ้านเขามีตังค์
ที่ว่าเขาจะจัดปลายปีออกมานะ
<laughs> เออใช่
ค่ะ
ก็ บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันเพิ่งจะจัดที่กาตาร์ไปทำไมมันวนมาเอเชียเร็วจังก็เพราะว่า ไอ้สามประเทศที่จัด เกี่ยวกันน่ะ
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมมันก็กินไปสองทวีปแล้วอะอย่างครั้งล่าสุดครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็น
ใช่ สหรัฐ
ทางคอนคาเคฟอ่ะเขาเหมาไป
อืมอืม
อืม
อยู่แล้วสามชาติเนี่ยอยู่ในคอนคาเคฟหมดแต่ว่า2030เนี่ย
ค่ะ
มันคือสองทวีปเลย
อืม
ยุโรปกับแอฟริกาเขาเกี่ยวกันโมร็อกโกนี่เขาแอฟริกาถูกไหม
ใช่ อืม
อืม
แล้วก็สเปนโปรตุเกสถูกป่ะ
ครับ
ก็เป็นสองทวีปนั้นก็เท่ากับว่าตัดไปละทีนี้พอข้ามมา เออแล้วก็ครั้งนั้นอ่ะ2030มันยังมี
อุรุกวัย
ข้ามไปเตะสามนัดแรกใช่อุรุกวัยอาร์เจนตินาปารากวัยเท่ากับว่ากินละตินไปอีก
ใช่ไหม อืมอืม อืม
ครับ
โควต้าตรงนั้นก็อาจจะหมดไปมันก็เลยสาย2034ก็เลยวนกลับมาเป็นเอเชียเร็วหน่อย
แต่ประเด็นอีกหนึ่งอย่างที่แฟนฟุตบอลเขาก็ถามหากันว่าเนี่ยซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นชาติมุสลิม
อืม
ชาติมุสลิมก็จะมีข้อห้ามอะไรหลายๆ
ครับ
อ่า
อย่างอย่างเช่นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
เออ
เพราะอย่างที่กาตาร์เองเนี่ยก็นักแฟนบอลไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในที่สาธารณะก็
อืม
อืม
ต้องไปดื่มในโรงแรมที่พักแฟนบอลก็บางคนก็เป็นสายดื่มไง
ครับ
เออ
เอ๊ะเราไปอุตส่าห์ไปดูบอลทั้งที่จะดื่มได้หรือเปล่าเออแต่ตอนนี้ไม่ได้มีประกาศออกมานะว่าไม่ให้ดื่ม
อืม
อืม
ก็อย่างแล้วก็ประเทศมุสลิมเขาก็อาจจะ
เคร่งนะ
ก็เข้าใจได้ถ้าเกิดว่าเขาจะมีข้อจำกัดเรื่องนี้นะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วในอีกมุมหนึ่งเมื่อสักครู่มีคุยนอกรอบกันก็คือคนที่เขาไปสัมผัสกับฟุตบอลโลกมาจริงๆเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังในอีกมุมหนึ่งว่า เออฟุตบอลที่มันไม่มีหมายถึงว่าบรรยากาศที่มันไม่มีเสียงโวยวายสิ่งมึนเมาหรือ ความเสี่ยงในการทะเลาะวิวาทอ่ะ
อืม
มันก็รู้สึกปลอดภัยนะ
มันน้อยลงนะ
เพราะอย่าลืมว่าแฟนฟุตบอลที่ไปดูเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชายฉกรรจ์
อืม
วัยหนุ่มแต่มีเด็กมีผู้หญิงสุภาพสตรีที่แบบจะไปดูฟุตบอลด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
การที่อยู่ในบรรยากาศที่มันค่อนข้างจะปลอดภัยหรือ safe เนี่ย มันก็ทำให้ฟุตบอลโลกครั้งนี้มันรู้สึกว่ามันปลอดภัยอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งแต่ว่าสายนักดื่มเขาคงไม่
อืม ครับ
happy หรอก
เออ
เพราะว่าดูบอลไปดื่มไปด้วยเขาก็สนุกของเขาอะไรเงี้ย
มันได้บรรยากาศ
แต่อีกมุมหนึ่งพี่ชี่มองว่าตอนนี้ปี
อืม
2023
ครับ
กว่าจะจัดการแข่งขันจริงๆปี
อืม
2034 อีก 11 ปีข้างหน้า
อืม
11 ปีอ่ะในยุคสมัยเนี้ย
อืม
มันเปลี่ยนไปเยอะนะ
อืมเปลี่ยน
เออ
เราไม่มีทางรู้เลยว่ายุคสมัยนั้นอีก
เร็ว
10 ปีข้างหน้าเนี้ยมันจะเป็นอย่างไร
อืม ใช่ใช่
ทั้งเรื่องบางคนบอกว่าเฮ้แล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยประเทศใหญ่กว่ากาตาร์การเดินทางจะลำบากไหมดีไม่ดีเดี๋ยวตอนนั้นมันอาจจะแบบการเดินทางมันอาจจะพัฒนาไปกว่านี้ขนาดไหน
อืมอืม
ผมเชื่อว่าเรื่องพวกเนี้ยซาอุไม่น่ามีปัญหาเขาใช้เงินเนรมิตแป๊บเดียว
แล้วอ่ะ เออ
นะ
มันก็เป็น
จัดได้หมด
infrastructure โครงสร้างของเขาที่เขาจะใช้ประโยชน์ต่อไปใน
<laughs> ใช่
แต่เรา
อนาคตได้ด้วย
อืม
สนามก็เห็นอยู่แล้วว่าสนามที่เขาใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลลีกแต่ละสนามใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
อืม
อืมอืม
ฮะ
อืมอืมอืม
อืม อืมเขาสร้างขึ้นมาได้หมายถึงว่า
อืม
ค่ะ
เนรมิตขึ้นมาได้แล้วก็
ใช่
อาจจะมี concept ที่บางสนามใช้เสร็จถ้าไม่จำเป็นไม่มีประโยชน์ในการใช้ต่อเขาก็อาจจะรื้อ
เหมือนกาตา
เหมือนที่กา
เหมือนกาตา
ร์ใช่ไหม
ตาร์ทำในบางสนามเนี่ย
ร์ใช่ อืม
เออ
สนามตู้คอนเทนเนอร์อะ
เดี๋ยวนี้มี concept แบบรักโลกอ่ะใช่ไหมมันก็มีนะครับ
เออ ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา